สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับการทำงานบนที่สูงนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆนะครับ ที่จะช่วยปกป้องชีวิตนะครับ ไม่ให้เกิดการบาดเจ็บนะครับ จากการตกจากที่สูงนะครับ นั่นก็คือตัวรอกดึงกลับอัตโนมัตินะครับ หรือรอก SRL นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแกะกล่องแนะนำให้ดูอุปกรณ์ข้างในกันนะครับ ว่าใน 1 กล่องของ SRL KSTRONG เนี่ยมีอะไรให้มาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูข้างในกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรให้มาบ้าง เปิดมาปุ๊บนะครับ ก็จะเจอกับตัวฉลากนะครับ เป็นคู่มือ ก็จะมีในส่วนของตัวอุปกรณ์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสายตัวสาย tag line นะครับ ให้มาด้วย แล้วก็มีตัว carabiner นะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นแบบ double lock นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดและวิธีการใช้งานกันนะครับสำหรับรอกตัวนี้นะครับ จะเป็นรอกความยาว 6 เมตรนะครับ โดยการใช้งานนะครับ จะใช้เป็นตัว backup นะครับสำหรับเวลาการปีนแนวดิ่งนะครับ การทำงานแนวดิ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเอาไปคล้องไว้กับโครงสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนั่งร้านนะครับ หรือว่าเหล็ก I-beam นะครับ ที่เป็นโครงสร้างต่างๆ แล้วก็เราจะใช้ตะขอตัวนี้นะครับ คล้องเกี่ยวเข้ากับ harness ของผู้ปฏิบัติงานนะครับ ที่กำลังจะปีนขึ้นที่สูงนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะสามารถหมุนได้ 360 องศาเลยนะครับ เพื่อป้องกันสายเนี่ย บิดตัวเกิดการ ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ในส่วนของตัวสายนะครับที่ให้มาเนี่ยจะเป็นสาย เหล็กกัลวาไนซ์นะครับ เป็นสายสลิงกัลวาไนซ์นะครับ ความยาวอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ ในส่วนของปลายสายนะครับ หรือจุดคล้องเนี่ยก็จะให้มาเป็นแบบ snap hook นะครับ หรือเป็นตะขอเล็กนะครับ เอาไว้สำหรับเกี่ยวเข้ากับตัว D-ring นะครับของชุด harness นะครับ ปลายสายก็จะมีตัว servo นะครับ สามารถหมุนได้ 360 องศาเหมือนกันนะครับ เพื่อป้องกันสายเนี่ยเกิดการบิดงอนะครับ แล้วก็ในส่วนของ carabiner ที่ให้มานะครับสำหรับการคล้องกับตัวโครงสร้างนะครับลักษณะการคล้องก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะให้มาเป็น carabiner แบบ double lock นะครับ วัสดุก็จะเป็นเหล็ก ก็จะให้ตัวนี้มานะครับ แล้วก็สาย tag line นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายโพลีเอสเตอร์นะครับ มีไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ตัวนี้ให้มานะครับ ไว้ใช้กรณีที่เรา ไม่ได้ใช้งานนะครับ เราสามารถปล่อยให้ตัวอุปกรณ์เนี่ยคืนเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะปีนนะครับ เราสามารถดึงสาย tag line เนี่ยเพื่อดึงสายอุปกรณ์เนี่ยมาเข้ากับ harness ของเราได้นะครับ เราจะไม่รั้งสายทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ไม่งั้นตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวกลไกเนี่ยมันจะเกิดการล้านะครับ เราก็จะปล่อยขึ้นไป เวลาเราจะใช้เราก็ดึงลงมานะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ สำหรับการใช้งานตัวรอก SRL นะครับ ก็จะใช้ในการยึดคล้องไว้กับอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ดึงตัวสายเนี่ยมาเชื่อมต่อเข้ากับ harness ของผู้ปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งข้อดีนะครับก็คือเรื่องของระยะ free fall นะครับเขาก็จะน้อยกว่าอุปกรณ์ที่เป็นในส่วนของสาย lanyard นะครับ เมื่อมีการตกนะครับ ไม่ว่าจะที่ความสูงเท่าไหร่นะครับ เมื่อมีการกระชากปุ๊บตัวอุปกรณ์ก็จะล็อกเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้สายเนี่ยทำงานสุดระยะเหมือนกับ lanyard นะครับ ในส่วนของการ recheck อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็จะทำได้ง่ายนะครับ เนื่องจากเขาเนี่ยมี fall indicator มาให้นะครับ เมื่อมีการตกหรืออุปกรณ์เคยทำงานมาแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับเป็น fall indicator นะครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ บอกให้ผู้ใช้งานนะครับ ทราบว่าอุปกรณ์เนี่ยเคยผ่านการตกหรือการใช้งานมาแล้วนะครับ และในส่วนของข้างหลังในส่วนของตัวเคสนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่าอุปกรณ์เนี่ยสามารถใช้งานยังไงได้บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับในการหยิบมาใช้นะครับ เราสามารถดูจากข้างหลังได้เลยนะครับ ว่าอุปกรณ์เนี่ยมีข้อแนะนำการใช้ยังไงนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของมาตรฐานระบุมาให้เรียบร้อยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจอุปกรณ์ดีๆอย่างนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่บริษัท Ultimate Plus Supply สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ